สวัสดีค่ะ ช่องฝึกอังกฤษในชีวิตประจำวันกลับมาทักทายกันเช่นเคยนะคะ เรามาฟังนิทานขนมปังขิงกันต่อเลยค่ะ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ย ถึงตอนที่ขนมปังขิงอะค่ะ พอมิสซิสเบเกอร์เนี่ยอบเรียบร้อยแล้ว ก็กระโดดวิ่งหนีออกมาจากร้านเบเกอรี่ แล้วก็มาเจอกับวัวตัวหนึ่งที่กำลังหิวเลยนะคะ แล้วก็กำลังมองขนมปังขิงว่าเธอน่าอร่อยนะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่าเจ้าขนมปังนักวิ่งหรือคุกกี้รันตัวนี้เนี่ย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป But the gingerbread man just danced and pranced, singing, "Run, run, run, as fast as you can. You can't catch me. I'm the gingerbread man." And off he ran as fast as his gingerbread legs could carry him. แต่เจ้าขนมปังขิงเนี่ยก็เต้นรำแล้วก็เคลื่อนไหวอย่างมีชีวิตชีวาเลยนะคะ ร้องเพลงแล้วก็วิ่ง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 ไปให้เร็วที่สุดเลยเท่าที่เธอจะทำได้ เธอจับฉันไม่ได้หรอก ฉันคือขนมปังขิง แล้วเจ้าขนมปังขิงเนี่ยก็วิ่งออกไปให้เร็วที่สุดเลยนะคะ เท่าที่ขาที่สั้นๆเนี่ยจะพาเขาไปได้ With a great moo, the cow thundered after the gingerbread man past the milk churn, through the barn, and round and round the haystack, until crash! The haystack tumbled over right on top of the cow. เจ้าวัวก็ส่งเสียงร้องโม่ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็วิ่งไล่ได้ขนมปังขิง ผ่านถังปั่นเนย ทะลุผ่านโรงนา วิ่งวนไปวนมารอบๆฟางกองใหญ่ รอบแล้วรอบเล่า จนกระทั่งโครมฟางทั้งกองเนี่ยล้มคลืนลงมาทับแม่วัวเลย Oh, milkshake! Cried the very dizzy cow. The gingerbread man scampers up the hill. At the top was a very hungry goat. โอ้เวียนหัวจังเลย Milkshake ก็คือเป็นสำนวนนะคะกับนมปั่นก็คือปั่นการปั่นนะคะ ก็คือเปรียบเป็นว่า โอ้เวียนหัวจัง แม่วัวก็ร้องออกไปอย่างมึนๆ เจ้าขนมปังขิงอ่ะก็วิ่งต่อขึ้นไปบนยอดเขา แล้วก็บนยอดเขานั้นนะคะ มีแพะที่กำลังหิวมากอยู่ตัวหนึ่ง รอดจาก แม่วัวละไปเจอแพะที่หิวต่อ ดูกันนะคะว่าจะรอดอีกไหม Good day, bleated the goat. I love munching thistle, but you look even better to eat. But the gingerbread man just whirled and twirled, singing. หวัดดี แพะร้องทัก ฉันชอบเคี้ยวดอกทิสเซิลนะ มันจะเป็นแบบต้นไม้อะค่ะ ที่มีหนามต้นไม้หนามนะ แต่เธออะดูน่ากินกว่าเยอะเลยนะ แต่ Tookata ขนมปังขิงได้ยินก็เป็นไงคะ ก็หมุนตัวตีลังกาแบบล้อเลียนอย่างร่าเริงแล้วก็ ร้องเพลง Run, run, run as fast as you can. You can't catch me. I'm the gingerbread man. วิ่ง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 มาเลย ให้เร็วที่สุดเลยที่จะทำได้ เธอจับฉันไม่ได้หรอก ฉันเป็นขนมปังขิง แล้วเจ้าขนมปังขิงก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วนะ And off he whizzed, leaving a trail of gingerbread crumbs behind him. วิ่งไปอย่างเร็วแล้วก็ทิ้งเศษขนมปังอะค่ะร่วงไปตามพื้นเลย So the goat dashed after the gingerbread man through the thistle, over the gate, and in and out of the apples. แพะก็เป็นไงคะ ก็วิ่งไล่เลยนะคะ วิ่งตามเจ้าขนมปังขิง ผ่านไปยังทุ่งของ ทิสเซิลก็คือทุ่งของต้นไม้ที่มีหนาม กระโดดข้ามประตูรั้ว วิ่งวนไปรอบๆแอปเปิล ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เรามาลุ้นกันดูต่อค่ะว่า แพะเนี่ยจะจับขนมปังขิงได้หรือเปล่านะคะเรามาดูศัพท์กันนิดนึงค่ะ Vocabulary 1 Prance กระโดดอย่างมีชีวิตชีวา 2 Milk churn ถังปั่นเนย 3 Barn โรงนา 4 Haystack กองฟาง 5 Tumble หกเขมรหรือตีลังกา 6 Dizzy มึนงง 7 Scampers วิ่งหนี Eight bleeded ร้องไห้ Nine munching เคี้ยว 10 thistle ต้นไม้มีหนาม 11 whirl หมุนตัว 12 twirl หมุนวนรอบๆ ก็คือสองคำนี้ความหมายคล้ายๆกันนะคะ whirl and twirl ใช้ด้วยกัน 13 whiz เสียงหวือเหมือนกับเสียงวืบผ่านหน้าไปวืดนะคะ 14 trail ร่องรอย 15 crumbs เศษขนมปัง และ last word ของคลิปนี้ค่ะ dash วิ่งไล่นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะเพื่อกำลังใจ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ